และผลิตภัณฑ์นะคะที่สาจ๋าจะนำมารีวิววันนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากหน้าใสไร้สิวนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนั่นก็คือโอ้ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับสาจ๋า Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนสาจ๋าก็ได้comeback กลับมารีวิวเซเว่นอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะทุกคนสาจ๋านะคะ ได้หยิบ item ที่มาใหม่และกำลังฮิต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 มากๆเลย อยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ช่วยกด Subscribe ให้สาจ๋าก่อนนะคะ และผลิตภัณฑ์ที่สาจ๋าจะมาแนะนำวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครคนที่อยากจะหน้าใสไร้สิวนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ เฮ้ย คอลลาเจนนั่นเองค่ะทุกคน และคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของ FRESH DOZE นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะเขาก็ ทำมาคล้ายๆกับ คอลลาเจนที่สาจ๋าเคยแนะนำไปนะคะ เป็นสีชมพูเข้มเนาะ เนี่ยในคลิปเนี่ยที่สาจ๋าแนะนำไป แต่จริงๆอ่ะสาจ๋าแนะนำแบบรีวิวอ่ะ ตัวเนี้ย ไปทุกตัวแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบรู้ว่าแต่ละตัวมันช่วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวสาจ๋าจะสร้าง playlist นะคะ เอาไว้ให้เนาะ แล้วก็ลองไปเลื่อนไล่ๆดูเนาะว่า ตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องของอะไรกันบ้างนะคะนะเรามาทำความรู้จักกับ น้องใหม่ก่อนเลยดีกว่านะคะ คือคอลลาเจนตัวเนี้ยขนาดก็คือ 2,000 มกนะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยก็คือจะมี zinc นะคะ zinc คือเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการทำให้ไม่เกิดสิวนะคะ แล้วก็จะทำให้หน้าของเรากระจ่างใสแล้วก็ มีเลือดฝาดเบาๆนะคะทุกคน แล้วก็ยัง ผสมกับวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยก็คือ ตัวนั้นนะไม่มีวิตามินซีนะตัวเก่าอะตัวใหม่เนี่ยเพิ่งจะมีที่เขาแบบ เสริมเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะทุกคน เขาไม่มีน้ำตาล เฮ้ย คือมันแบบไม่มีน้ำตาลนะทุกคน แล้วไม่ต้องกลัวอ้วน กินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามา แกะน้องดูกันก่อนดีกว่านะคะ ทุกคนว่าข้างในของเขาเป็นยังไงเนาะที่เปิดก็คือจะเป็นแบบนี้เนาะเราก็แกะได้เลยนะคะ ทุกคน คิดว่ามันน่าจะ เหมือนกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นซองแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ฉีก นะคะ ออกทุกคนก็จะเป็นเนี่ยเป็นฟอยล์อย่างนี้เนาะ เป็นฟอยล์อย่างนี้เลย แล้วคือเขาก็จะบอกนะว่าส่วนผสมนะคะของแบบการชงต่อ 1 อันอย่างเงี้ยต้องใช้น้ำเท่าไหร่ในการกินเนาะก็คือเขาก็จะบอกว่า 1 ฝานี้ผสมกับน้ำ 350 ถึง 600 มิลลิลิตรนะคะ มีคนนะเคยบอกเนาะว่าทำไมไม่ใช้แบบ จิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยฟอยล์มันก็จะหายไปเองเนาะมันขึ้นอยู่กับแบบว่าความสะดวกของคนนะคะว่าเราจะแกะ เนาะฝา แกะฟอยล์ตรงฝาออกเอง หรือว่าจะจิ้มเข้าไปแล้วก็ให้มันแบบละลายลงไปเองเนาะ เดี๋ยวสาจ๋าขอแกะก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็จะใส่ลงไปได้เลย ค่อยๆใส่ ลงไป คือน้องก็เป็นฝาให้เราได้เลย เสร็จ shake ค่ะทุกคน shake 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 ตืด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  เขย่าให้เข้ากัน ทุกคนสีมันแบบ น่าทานมากเลยอะสีแบบดูดิ สีออกแบบ พีชอะ คือมองในกล้องมันออกส้มนะ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าคือเหมือนสีน้ำพันเลยอะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า ทุกคน รสชาติมันเหมือนเรากินน้ำพันอะ ที่มันแบบไม่ได้หวานมาก ไม่ได้เข้มข้นมาก แล้วกลิ่นของเขาอะมีความหอม หอมแบบชวนกินอะหอมแบบพันเลยแหละทุกคน คือมันอร่อยด้วยอะคือแบบ ไม่มีน้ำตาลอีกต่างหากอะทุกคนเฮ้ยคือ I love อะ I love คอลลาเจนแบรนด์ใหม่เนี้ย คือเขาทำออกมาได้แบบโอเคอะโอเคในระดับหนึ่งเลยอะที่แบบ คืออย่างของเก่าอะก็ยังมีความคาวนะ ถึงรสชาติของเขาจะมีความเข้มข้นมากกว่า แต่ตัวเนี้ยคือมันมีความแบบละมุนอ่อนๆ สามารถแบบเด็กก็ทานได้อะทุกคน สาจ๋า I love นะคะ แบรนด์นี้ เอาละค่ะทุกคน แล้วถ้าเกิดสาวๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะหน้าใสไร้สิวและผิวกระจ่างใสนะคะ ก็ลองไปหาทานคอลลาเจนกันดูได้นะคะ ในเซเว่นนะคะ ที่สาจ๋าซื้อมาแบรนด์นี้นะคะ ราคาของเขาก็น่ารักเหมือน packaging ของเขาเลยนะคะ ราคาเพียง 15 บาทเท่านั้นเองค่ะอย่าไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคน และถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ถามสาจ๋าในคลิปนี้ได้เลยนะคะสาจ๋า ก็ พยายามตอบทุกคอมเมนต์เลย หรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหน อยากให้ทำคลิปแบบรีวิวอะไรในเซเว่นอีกก็คอมเมนต์ลงมาพูดคุยกับสาจ๋าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสาจ๋าก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้สาจ๋าด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย